ครับผมสวัสดีครับเฮากับมาพอกันอีกแล้วนะครับกับช่องดุงน้อย แชลแนล นะครับ เมื่อนี้เฮาก็สิมาเอาบักต้องครับ นี่ครับบักต้อง เฮาสิเอาไปดองนะครับเนาะ มันเหียร้ายเลยครับพุ่น เสียดายครับ
มันร้อนทีมก็สิ
มันลนถิ่มร้ายเลย นี่แหละครับก็มานี่แหละครับกับ คุณแม่ของ ช่องโตโลแองเคิล
มาเก็บมันโลนเมดค่ะนี่มันโลนเมดนี่จากแล้วให้ร้านป้ามาเอาไปดอง
<laughs> ครับ
ไปดองใบบักต้องให้มักกะท้อนค่ะ
บักกระท่อนนี่แหละ
กระท้อนให้มักกะท้อนนั่นแหละค่ะ
ภาษากลาง บักต้องบ้านบ้านอีสานนี่แหละครับบักต้อง ครับผมเข้ากับปีนกันครับ ไปกันครับลุยกันครับ ครับ ถ้าเอาบักต้องครับวันนี้ ได้แล้ว เนี่ยถิ่มเบิร์ดครับ เสียดายมันสัวไปดองดีกว่า มันไปดองยังว่าได้กินโดนนะครับเนาะ ถ้ามันตกลงเรามีกินพร้อมเนี่ยครับแบบนี้หันมันตกลง มันดิเน่าสียังครับมีกินครับ
เดี๋ยวมันเรากินบ่ได้
นี่แหละครับ นี่ เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนมุมเอานะครับเนาะแบบนี้ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ยื่นลงไปข้างล่างนะครับ บักต้อง คุณแล้วครับ อยู่ข้างล่างคุณ คุณครับ ไม่เห็นถุงแล้ว นี่ครับ นี่นี่ถุงบักต้อง นี่ อยู่ข้างล่างแล้วครับ นั่นครับ พูนอยู่ข้างล่างคุณ เฮาสิพาลงแล้วครับแบบนี้ ลงกันครับ สัวสีได้ดองนี่ครับ เมื่อยเติบอยู่ ฮ่า
น่าไหลไข่ย่อยย้อนด้วยเราก็ว่าสิไปกินบักต้องดอง พ่วง
อึ๊บ อึ๊บ เรียบร้อยครับ ก็ได้เครื่องสอบครับ เครื่องสอบ มาครับเข้ากระจิกลับบ้านเอาไปดองแล้วครับอันนี้ เหงื่อแตก อึ๊บ ฮะ ครับผมเดี๋ยวเขาจะเอา กลับบ้านครับเอาไปดองเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีดองเลยครับ บ่ได้ยาก บ่ได้ยากครับ ครับผมเขากลับมาถึงบ้านแล้วนะครับวันนี้ เขาก็สิ มาเฮ็ดบักต้องครับวันนี้ นี่แหละครับบักต้องเขาได้มาแล้วนี่ครับเอามาแช่น้ำครับ แช่น้ำไว้ อันนี้ผมแช่น้ำไว้ประมาณชั่วโมงนึงเนี่ยแหละครับ เขาก็สิเอาใส่ถุงนี่ครับ แต่ว่าถุงนี้เนาะครับเนาะ เขาจะเอาไปใส่ในถังถังที่เขาจะเก็บไว้ เอาไว้บ้านของ อ้ายเพิ่นนะครับช่องโตโลเซแนลนี่แหละ นี่ครับถัง นี่เปิดไฟก่อน
นั่นแหละไฟละ ไฟละหันมันบ่แจ้งเลย ไฟมันนั่งบ่แจ้ง
อ๋ออันนี้ไฟไฟมันบ่แจ้ง นี่นี่ครับ นี่เขาก็จะเอาไว้อย่างที่ครับ
เอาน้ำมาเทใส่บ่กอดบ่มีกอด
บ่เอาเอาน้ำที่เอาต้องเอาอันนี้ใส่ก่อน
หืม
เอาบักตองลงไปก่อนครับ
บ่
เอาลงไปแล้วก็ต้องเอาเทน้ำ
ไม่นั่งเทน้ำใส่จะน้อยก็น้ำจังบ่ตกมาเนาะ
แมน เทมันท่วม ท่วมบักตอง
คมลงให้มันให้มันหอดก้น
ครับเดี๋ยวมันจะลงเองว่าเป็นยัง ตัวนี้จะไม่ได้เอาไว้ยังสี่นะครับ เหมือนเขาได้ตองมากครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพาเบิ่งครับวิธีเฮ็ดครับนี่ครับบักต้อง เขาก็จะเอาลงลงใส่แน่น ถังเนี่ยครับ บักต้องลงถังเลย เดี๋ยวพัดตังไว้เดี๋ยวเฮ็ดซอยย่ายกันครับ
เอาน้ำที่ที่หลังเอาน้ำใส่แถวจะหัวเสือใส่บ่
นี่นะครับ
แถวหัวเสือกวนกวนน้ำบ่
แมนต้องเอาอันนี้กวนน้ำไว้เลย ตัวนี้กวนน้ำ ครับผม เราต้องเอาน้ำแบบนี้นะครับเอาน้ำถัง แต่ว่าอย่าให้ เอาน้ำไอ้ที่มันสะอาดแหละครับแต่เขาเจ้าบ่ให้เอาน้ำน้ำฝนนะครับ บ่ให้เอาน้ำฝนใส่ครับ
มันก็บ่เปิดไฟเนาะก็
อ้าวตั้งใจอยู่ใส่ละอันสกัด
มืดว่ามันมืด
เปิดแฟลชได้ปะ
เฮ็ดบ่เป็น เดี๋ยวมันสิเสียมันสิเสีย
นี่ครับ
ต่อ
ตอบไปก่อน
ต่อ ต่อจักสอนก็กอดก็กอดเฮ็ดเอาบัดนี้
เอามาเบิดเลยครับใส่เบิดเลยหลายครับ
โอ้โอ้
มันหลาย เพราะว่าขัน
พอแล้วได้ส่ำนั้นล่ะอย่าไปเปิดมัน
ขันมันหลาย
เหี่ยวออก
มันต้องอันนี้นี่
อืมมันต้องใส่หมดบ่
แม่นครับ ที่จะให้มันเป็นเร็วที่สุดตามที่จริงมันจะ
เอาลง
อะโลหนึ่งต่อต่อสองซ้อนแหละแต่ว่าถุงพวกนี้เนี่ย น่าจะว่าถึงมันมันก็สิพอดีนะ
อืม
ก็ใส่เพื่อไว้นำเฮาก็บ่รู้ว่ามันหนักจักกิโล เพราะว่ามื้อนั้นสิบสองโลก็ใส่ยี่สิบสี่ซ้อนพอดีมันเบิดถุง
แม่บ่ปอกเปลือกแล้วบ่
บ่บ่ต้องปอกเพราะว่ามันจะเข้าเนื้อครับโพด
บ่
เราจะเอาไว้กินโดน
แม่นอยู่ดอกว่า
ไปกินโดนเนาะไปจากไปชีวิตเนาะ
ต้องคนให้มันละลายครับ ให้มันละลาย
แบตเตอรี่ต่ำ
นี่มันยังบ่ละลายครับ เดี๋ยวผมก็ละลายแล้วนะครับเนาะ ก็ละลายแล้วครับนี่มันละลายแล้ว ก็ละลายไปแน่แล้วเหลืออีกนิดเดียวครับ นี่ เราก็สิเทลงไปเลยครับเทลงไป ในถัง ที่เราจะดองครับ
เอาเรื่องมัน
โอ้ยมืดเนาะก็
ครับผมเรียบร้อยเราก็เทลงเบิดแล้วครับ ปิดปากดีๆครับผม ไล่อากาศออก ป้าง
มัดอันนั้นซื้อบ่ได้บ่เอี่ยวเอา
บ่ได้ต้องให้บ่ให้มันอากาศเข้าเพื่อจะให้มันมันเป็น อันนี้เพื่อเราจะดองได้
เอาอันนั้นอะไรอยู่อันที่แม่อยู่ในตู้กับข้าวนะอันที่เป็นเหลืองๆนะ
เสือกไงก็ได้
อืม
โอ้
มันค่าอย่างเด็ก
แนวมัดกัน
นั่นนั่นถ้าฉันไม่เอานั่นเนี่ยมันมันค่อยใหญ่อันนี้มันมันเส้นน้อยเออ สิบแปดใกล้แล้วกันมันสิเบิดเบิดเวลาก่อนเด้อโอ้ยมันสิเบิดเบิดก่อน
เคี่ยนแน่นๆครับ
มัดปากลงอีกแม่บ่แบบ มัดปากลงอีก เชื่อบ่ พับปากลงอีกแม่ พับปากถุงยายว่า เออ เออ ไว้มันอันนี้ออกไว้มันอากาศเข้าอากาศออก
ครับผม
ปิดด้วยฝาได้ไหม
นี่แหละครับเรียกกันเรียบร้อยแล้วเฮาก็สิเหลือปิดฝาไว้นะครับเนาะ ก็
อืม
ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วครับกันถ่าอีกสามสิบมื้อครับเฮาก็ค่อยจะมาเปิดกินครับ ครับก็ฝาก ไอ้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยครับเด้อ ครับสวัสดีครับครับ